แท็กซี่โอ้พูดแล้ว
ป้าไหนป้า
พี่โอ้เขาพูดแล้ว
ป้า ยาย
พูดแล้วเหรอลูกเก่งโอ้ย่าโอ้ยนี่ไม่พูดเลยดูพี่เขาที่เนี่ยพี่พูดแล้วเนี่ย
Birthday to you ยัง
ตัวเท่ากันแล้วอะ โอ้ to you to you to you
ใกล้จะสองขวบแล้วไหนน้องยอดเขาอ่ะ
อันนั้นสองสองขวบกว่าแล้วเนาะ
กว่าเลยใช่ไหม
โอ้โหเดินพิ้วเลย
แข็งแรงหน้าดูเลยยอดเขานี่ลูกไปนุ่งแขนน้องไปลูกเร็ว
ไปลูกไป ไป
น้องก็
ไปเร็วเข้าห้องไป เร็ว เอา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 
ลูก
อ๋อไม่
เอาลุกลุกลุกเร็ว
น่าจะไม่อยากเข้าห้อง ไปเข้าห้องเร็ว
อ๋อ
<laughs> โอ้เดี๋ยวพามาใหม่เดี๋ยวพามาใหม่
พี่อยู่นี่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 ลูกระวังรถ
โน่นโน่นโน่น ไปอะขาวพาน้องขึ้นบ้านเด้
โอ้
อ่าชัยโย
โอ้โอ้
จะขาวอยู่ไหน
ไปเร็วเข้าห้องเร็ว
อ๋อพอพอมาเจอเพื่อนแล้วไม่อยากขึ้น
โอ้โอ้เขาโอ้ให้เข้าห้องร้องไห้
อ้าวไม่อยากขึ้นเหรอนั่นน่ะลูก
<laughs> ไปเร็ว ไม่อยากเข้าห้อง
เอา
อ่าเดี๋ยวป้าพามาใหม่โอ้
ไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้า
ไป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 เร็วไปเร็ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่อยู่กับยอดเขา
เดี๋ยวป้าพาออกมาเดี๋ยวป้าทำงานก่อน อ๋อไปเลยไปไปไปโอ้ไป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  โอ้โอ้ โอ้งอนงอน โอ้งอนงอน เอ้ยเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ลูกนะเดี๋ยวเย็นๆก่อนนะ โอ้โอ้โอ้ไปเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน โอ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่นะลูกนะ โอ้เสียใจมากเข้าห้อง